สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไฮไลท์วันนี้มารู้จักเมสันเมาท์สมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีลแรกของตลาดซื้อขายรอบนี้ และดีลที่ สอง ที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ติดตามกันได้ในคลิปได้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ กับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาทนะครับ ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่านะครับ พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะฮะ พร้อมกับข้อเสนอพิเศษนะครับ ได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ พร้อมกับโครงการดีๆนะครับ You Drink Don't Drive กับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care ครับเหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ ขอบคุณโครงการดีๆจาก Suzuki ด้วยนะครับ Done deal here we go Manchester United ได้นักเตะใหม่คนแรกในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นคือเมสันเมาท์ครับ กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ หลังจากที่ตกลงค่าตัวกับเชลซีได้ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ บวกกับ ห้า ล้านปอนด์ add-on ครับ โดยแม้ว่าตัวแพ็กเกจเหมือนกับว่า ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายเกินไป ห้า ล้านปอนด์นะครับ จากที่ตอนแรกยืนกรานว่าจะไม่จ่ายเกิน ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ แต่ว่าเดวิดออนสตีนนะครับ ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic ก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า add-ons หรือว่าเงื่อนไขที่ ยูไนเต็ด จะต้องจ่ายเพิ่มในอนาคต ถ้านักเตะทำผลงานได้ดีที่เพิ่มมา ห้า ล้านปอนด์เนี่ย ตรงนี้เป็น add-on ที่ยากที่นักเตะจะทำตามเงื่อนไขให้ถึงจุดที่ต้องจ่ายเงินได้ก็คือ difficult add-ons ครับ ออนสตีนว่ามาอย่างนั้น หรือว่าภาษาง่ายๆก็คือเป็น add-ons ที่กว่า ยูไนเต็ด จะจ่ายเงินเชลซีเพิ่มตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างยากครับ ซึ่งยังไม่มีระบุว่าเงื่อนไขที่เป็น add-on ที่ยากๆเลยนะครับ มันคืออะไร แต่ว่าเบื้องต้น ยูไนเต็ด จะจ่ายเงินต้นให้กับเชลซีที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ตามที่ระบุไว้ทีแรกนั่นแหละครับ เมสันเมาท์เกิดวันที่ สิบ มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ที่เมืองพอร์ตสมัธทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษนะครับ ครอบครัวของเมสันรักฟุตบอลครับ แล้วก็แม้ว่าพอร์ตสมัธเนี่ยจะเป็นเมืองท่านะครับ แต่ว่าโทนี่เมาท์คุณพ่อของเมสันเมาท์เนี่ยไม่ได้ทำกิจการต่อเรือนะครับ แต่ว่ามาเป็นนักฟุตบอลอาชีพในช่วงเวลาหนึ่งครับ แล้วก็ทำอาชีพโค้ชเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนะครับ แม้ว่าคุณพ่อของเมาท์เนี่ยจะสานฝันการเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ก็ตามนะครับ แต่เขาก็มีความฝันใหม่ครับ นั่นคือตัวเขาเองเนี่ยต้องการให้เมสันลูกชายของเขาเนี่ยโด่งดังในโลกลูกหนังให้ได้ครับ ตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับ เมสันเมาท์ก็ฝึกฟุตบอลอย่างหนักตลอดทั้งวัน จนกระทั่งได้ไปฝึกฟุตบอลนะครับ ที่สโมสรท้องถิ่นที่ชื่อบอฮันครับ กระทั่งตอนที่เมาท์ยังอายุไม่ถึง หก ขวบนะครับ ก็มีข้อเสนอจากพอร์ตสมัธแล้วก็เชลซีเข้ามาสุดท้ายครับ เจ้าตัวเลือกที่จะไปอยู่กับเชลซี แม้ว่า คุณพ่อของเมาท์เนี่ยจะเตือนนะครับว่าเฮ้ยมันเสี่ยงนะ เพราะว่านักเตะเยาวชนของเชลซีในเวลานั้นเนี่ยน้อยคนนะครับที่จะขึ้นชุดใหญ่ได้ที่เด่นๆเนี่ยก็จะมีแค่จอห์นเทอร์รี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับเมาท์ก็เลือกเสี่ยงกับเชลซีเขามั่นใจว่าเขาจะประสบความสำเร็จที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ให้ได้นะครับโดยที่ไอดอลของเมสันเมาท์ในวัยเด็กเนี่ยก็คือดาวิดลุยส์ครับก่อนที่สุดท้ายครับเมสันเมาท์จะฝึกฟุตบอลกับเชลซีอย่างตั้งใจจนกระทั่งก้าวไปคว้าแชมป์ยูฟ่ายูธลีกในปี สองพันสิบหก รวมถึง เอฟ เอ ยูธคัพ แล้วก็พรีเมียร์ลีกชุด ยู สิบแปด ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เมสันเมาท์ย้ายไปเล่นให้กับ วี ที เอส อาร์ เอ็ม ในลีกเนเธอร์แลนด์นะครับในรูปแบบของการยืมตัว แล้วก็กลายเป็นนักเตะที่เอริกเทนฮากชื่นชอบตั้งแต่ตอนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติในการอ่านเกมการไปกับบอลและการเป็นนักเตะที่มีพลังงานสูงมากๆอึดมากๆครับอันที่จริงเนี่ยเอริกเทนฮากต้องการยืมตัวเมสันเมาท์ไปเล่นที่อาแจ็กซ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้ว แต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวเลือกที่จะไปเล่นให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้ที่มีแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นผู้จัดการทีมครับ ก่อนที่แลมพาร์ดเนี่ยจะไปรับงานคุมเชลซีในช่วงที่เชลซีเนี่ยติดโทษแบนห้ามซื้อตัวนักเตะนะฮะ เมาท์ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยดึงตัวกลับมาช่วยทีมชุดใหญ่ของเชลซีด้วย แล้วก็ทำให้สุดท้ายครับเมสันเมาท์ก้าวขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ให้กับเชลซีได้จริงๆนะครับ เขากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญนะครับ ติดทีมยอดเยี่ยมของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีที่เชลซีคว้าแชมป์ยุโรป โดยที่เมสันเมาท์นั้นเป็นคนแอสซิสต์ให้ไคฮาแวสยิงประตูชัยในเกมที่เอาชนะแมนซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศ แล้วก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสร สอง ปีซ้อนครับ นั่นก็คือเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยเช่นกันครับ ล่าสุดนะครับมีภาพของเมสันเมาท์ตอนเด็กในวัย สิบ ขวบนะครับที่เดินทางมาชมเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมที่ยูไนเต็ดพบกับพอร์ตสมัธนะครับ โดยที่เมสันเมาท์มาในฐานะแฟนของทีมบ้านเกิดอย่างพอร์ตสมัธนั่นเองนะครับ แม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นนักเตะอะคาเดมี่ของเชลซีมาก่อนนะครับ แต่ว่าเมสันเมาท์ก็มีความตั้งใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆครับ ฉะนั้นก็อยากให้แฟนๆปีศาจแดงเนี่ยให้กำลังใจนักเตะคนใหม่ของทีมกันนะครับ ส่วนที่ถามว่าเมาท์จะเล่นตรงไหนเบื้องต้นก็คือระบบ สี่ สาม สาม นะครับ โดยที่จะเป็นมิดฟิลด์ box to box หรือว่าตัวพลังงาน ยืนอยู่สูงกว่าคาเซมิโร่ครับเพื่อทำเกมรุก แล้วก็ช่วยเกมรับขนาบข้างกับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ หรือถ้าจะให้พูดอีกมุมก็คือเมาท์เนี่ยมีบทบาทคล้ายกับเฟร็ดที่ press ในแดนคู่ต่อสู้เก่ง เชื่อมเกมในพื้นที่สุดท้ายได้ดี แต่เป็นเฟร็ดที่มีพลังการวิ่งความอึด และการจ่ายบอลที่แน่นอนกว่า แต่ว่ายูไนเต็ดเองก็จะไม่หยุดเสริมทีมแต่เพียงเท่านี้แน่นอนนะครับดีลที่ สอง ที่ใกล้เข้ามาคือดีลของอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานนะครับ ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยืนยันนะครับว่าล่าสุดนั้นได้มีการพูดคุยระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อินเตอร์มิลานเรียบร้อย คือถ้าเคลียร์อนาคตของดาบิดเดเคอาที่เหลือสัญญาในวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ถ้าเคลียร์เรื่องของ เด เค อา เสร็จสิ้นเมื่อไหร่ยูไนเต็ดก็อาจจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปที่อินเตอร์นะครับ ค่าตัวก็จะอย่างน้อยครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์นั่นเองนะครับยูไนเต็ดเริ่มสตาร์ทเครื่องในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้แล้ว นั่นก็คือเมสันเมาท์ครับดีลต่อไปอดใจรอกันอีกไม่นานนะครับแฟนช่องท่านไหนที่อยากจะพิมพ์ต้อนรับนักเตะใหม่ของเราอย่างไร กล่องคอมเมนต์ด้านล่างยังคงว่างอยู่เช่นเคยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายครับ ก็ขอฝากนักเตะคนใหม่ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชื่อเมสันโทนี่เมาท์ยินดีต้อนรับเมสันเข้าสู่ทีมของเรานะครับ หลังจากได้นักเตะใหม่มาเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านไหนที่สนใจที่จะลงโฆษณาในรายการ ห้า ทีปีศาจแดงแล้วก็ Transfer Center Live นะครับ ย้ำว่าราคาสุดคุ้มพิเศษนะครับ ทักมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับ ที่ Line at s i talk to net หรือว่า inbox page มาก็ได้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะให้ดูบอลกับ แนท เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์แบรนด์ของท่านนะครับ และช่วงท้ายครับ ขอบคุณครับสำหรับทุกการสนับสนุนนะครับ การกดไลค์กด Subscribe การกดกระดิ่ง หรือว่าทุกการเข้าชมนะครับ ทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจอย่างยิ่งให้กับช่องของเราแล้วก็ทีมงานของเราเสมอมาขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ